ความเคารพ
สวัสดีค่ะ
เลี้ยวดังห่างหิงวังเวงแวว สะดุ้งแล้วเลี้ยวแล ชะแงหา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้ลอกข้อคิดอ่านนะหลานนะ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิด จะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดี ลูกโยคีหายวับไปกับตา
เอาทีนี้สำหรับวันนี้นะคะเราจะมา อ่านนิทานกันเอานักเรียนเคยอ่านนิทานไหมคะ
ไม่
ไม่เคยเลยเหรอ เออไม่เคยเลือกอ่านนิทานเลย
เคยเคย
เคยอ่านนิทานอะไรบ้างคะ
เคยฟังเคยฟัง
กระต่ายกับเต่าอะไรอีก เอาเคยฟังก็ได้เคยดูก็ได้
เคยดูเคยฟัง
เออเคยอ่านก็ได้ ใช่ นิทานมันมีเยอะแยะมากมาย
ราชสีห์กับหนู
ราชสีห์กับหนูใครแต่ง
เออ
เออมันเป็นนิทานอีสปส่วนใหญ่นิทานอีสปจะมีเยอะแยะมีหลายร้อยเรื่อง สำหรับให้เด็กได้อ่าน มันจะมี ข้อคิดที่มันแฝงไว้ในนิทานด้วยที่เราอ่านฉะนั้นเวลาเราอ่านหนังสือเราจะต้องจำเป็นให้รู้ว่ามันมีข้อคิดอะไรเราสามารถนำไปสอนไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรของเราได้บ้าง ทีนี้วันนี้ครูจะให้อ่านนิทานเรื่องแมวกับม้าเอามองเห็นไหมคะ เอาลองอ่านพร้อมกัน
ชายหนุ่มใจดี เขามีแมวม้า เลี้ยงดูมันมา เวลาหลายปี แมวชอบเคลียคอ หยอกล้อแสนดี แมวจึงเป็นที่โปรดปรานของนาย ม้าอยากทำบ้าง อยู่ข้างข้างกาย พอเคลียร์เมียหาย อย่างที่แมวทำ เขาแข้งขัด
ขัดแข้งขัดขา
ขัดแข้งขัดขา นายหน้าขะมัง ผลการกระทำ ถูกเฆี่ยนเจียนตาย
เอาทีนี้จากที่เราอ่านนิทานนี้มันเป็น ร้อยแก้วหรือว่าร้อยกลองกันแบบนี้ ร้อยแก้วหรือว่าร้อยกลอง มันเป็นกลอนใช่ไหมคะ
ร้อยแก้ว
เออเป็นร้อยกลอง มันเป็นกลอน อันนี้มันเป็นสี่คำ มันเป็นกลอนสี่ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกลอนสี่เทอมสอง ใช่ ปห้า ปหกก็เรียนกลอนแปด แต่ตอนนี้ปสี่เรียนเรื่องกลอนสี่ กลอนสี่จะมีสี่คำ อันนี้ครูเอามาแต่งใหม่ ให้มันเป็นกลอนสี่ อ้าว ทีนี้พอเราอ่านเสร็จแล้ว ลองจับใจความดูว่าเนื้อเรื่องอันนี้มันเป็นแบบไหนบ้าง เวลาเราจับใจความสำคัญเราต้องเป็นยังไงคะ จากร้อยกลองต้องมาเป็นร้อยแก้ว ใช้วิธีการจับใจความสำคัญใช้คำพูดของตัวเอง อ้าว จากเนื้อเรื่องชายหนุ่มใจดีเขามีแมวม้า แสดงว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนใจดีเลี้ยงอะไรไว้คะ
แมวกับม้า
เออ เลี้ยงแมวกับม้าไว้อย่างละหนึ่งตัว ทีนี้แมวส่วนใหญ่บ้านเราใครเลี้ยงแมวบ้าง อ้าว มีคนเลี้ยงแมว เอามือลง ลักษณะของแมวส่วนใหญ่มันจะชอบ
มันหยอกมันเลียเลีย
เออชอบเคลียร์คลอ ชอบไปหยอกล้อกับเจ้านาย ชอบไปนอนใน
ตัก
ตัก ชอบให้เราเป็นยังไง
ลูก
เออ ลูบหัว ทีนี้แมวก็จะเป็นที่รักของใคร
ของเรา
ของเจ้านาย ของผู้ชายคนนี้แหละในนิทาน ทีนี้ม้าก็เป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่ง ม้าเห็นบ้าง อยากให้เจ้านายรักเราเหมือนแมว ก็เลยเป็นยังไง
ไปทำเหมือนแมวเคลียร์คอ
เออไปทำเหมือนแมวบ้าง ไปเคลียร์คลอเจ้านาย แต่ธรรมชาติของม้ามันเป็นยังไงคะ
น่ากลัว
มันตัว
ใหญ่
เออ มันตัวใหญ่แล้วมันแก้แก้กังกังขามันก็
ใหญ่
ยาว ใหญ่ยาว ทีนี้พอไปเคลียร์คลอคน ขนาดคนตัวเล็กกว่าม้าอีก ทำให้เจ้านายคนนี้เป็นยังไง
หน้าหน้า
เออ เขาล้มลงเพราะว่าม้าไปเที่ยวขัดแข้งขัดขาเขา เขาล้มลง ทีนี้ผลสรุปม้าเป็นที่รักของเจ้านายไหมคะ
ไม่โดนเฆี่ยนจนตาย
เออไม่เป็น เออ ถูกเจ้านายเฆี่ยนอีก เพราะว่าไปทำอะไรที่มันไม่สมควรจะทำ บางทีเจ้านายเขารักนั่นแหละกับม้า แต่ว่าโดยปกติแล้ว เขาก็ไม่ไปแสดงอาการอะไรอ่ะ ไปลูบหัวลูบหางไปเที่ยวนั่งกอดอยู่ เพราะว่ามันกอดได้ไหมม้า ใช่ มันปกติมันเป็นตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็นแมว แมวคือเราเอามาใส่ตักได้ ลูบหัวลูบหางมันกระดิกหางแล้วบางคนมีความสุขที่ได้เลี้ยงแมว ฉะนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการที่เราเป็นยังไงคะ อันนี้ครูเขียนไว้แล้วก่อนจะเรียนแบบใครใช่ไหม เราก็ต้องเป็นยังไงก่อน
ดูตัวเอง
เออ เราก็ต้องดูตัวเองก่อนว่าเราสามารถเรียนแบบเพื่อนได้ไหม เรียนแบบคนอื่นได้ไหม ข้อคิดที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราก็คือ เราต้องเป็นตัวของ
ตัวเอง
เออเป็นตัวของตัวเอง เราเรียนแบบคนอื่นไม่ได้ แต่บางเรื่องถ้าเราเรียนแบบเพื่อนในสิ่งที่มัน
ดี
ดีๆ พยายามให้เหมือนคนอื่น เช่นเราลายมือไม่สวย แต่คนนี้ลายมือสวยมาก จริงไหม ไม่จริง คนนี้ลายมือสวยมากเลย จริงไหมคะ
ดี
จริง เราอยากจะเขียนให้สวยเหมือนกับคุณณดาบ้างใช่ไหม เราก็พยายาม เราพยายาม เราพยายามจนในที่สุดเราเขียนสวย แสดงว่าอันนี้เราเป็นการเรียนแบบที่ดี เราสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นบางเรื่องที่เราไม่สามารถทำได้ เราก็ไม่ควรทำ แล้วก็ต้องดูสถานการณ์ในการเรียนแบบด้วย อันนี้คือการอ่าน อ่านหนังสือหรืออ่านนิทานแล้วเราสรุปใจความสำคัญมา แล้วก็เอาข้อคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ทีนี้เรียนไปแล้ววันนี้ครูจะให้เธอ เอ่อสรุปใจความสำคัญจากนิทาน นิทานอันนี้เราก็เคยเรียนไปแล้ว ครูจะแจกคนละหนึ่งแผ่น แล้วก็เธอจะต้องสรุปข้อคิดออกมา สรุปข้อคิดเสร็จก็เขียนว่าเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง
มันมีข้อคิดให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ในนี้มีข้อคิด แต่ว่าเวลาเราเขียนไปเราสามารถเอาแจกไปเลย เร็วๆหน่อย เราแจกเลย ใครที่เคยได้เรื่องเดิมก็เธอก็เปลี่ยน
ไม่แจกยาวไปเลย
เอาแจกเลย แจกยาวไปเลย
ยาวเลยยาวเลย
เปลี่ยนเลยค่ะ เอาเรื่องอื่นบ้าง อ่าบางทีเราเคยทำนิทานหน้าเดียวเรื่องเดิมแล้วลองเปลี่ยนบ้าง ลองเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่น
ลากับตั๊กแตน
เอาเอาวางไว้บนโต๊ะอ่าวันนี้ครูจะให้แบบฝึกไป มันจะมีให้เราเขียนในนี้ในกระดาษแผ่นนี้ เราสามารถเขียนในนี้ได้เลยวันนี้
เหมือนกับเรื่องม้ากับแมวเลยครู
ใช่คล้ายๆม้ากับแมว
อันนี้เหมือนกันเลยก่อนจะทำตามผู้อื่นควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่าเหมาะสมกับ
ขอบคุณค่ะด้วย
เรา
เอาเหลือเอามา เหลือเอาคืนมา อ้าวทีนี้ดูนะคะ ใครยังไม่ได้กระดาษ ใบงานใครยังไม่ได้ ได้ยัง อ้าวทีนี้ใบงานที่เราได้ไป คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านนิทาน ที่ครูกำหนดให้ก็คือครูให้ไปแล้วคนละหนึ่งเรื่อง จากนั้นเขียนสรุปเรื่องข้อคิดให้ถูกต้อง หัวข้อข้างบนเขาก็มีให้เขียนแล้วว่าชื่อเรื่องอะไร เราก็ดูชื่อเรื่องของเรา ว่าเราได้เรื่องอะไรไป เช่น ใครได้มดกับตั๊กแตน เออ คนนี้ได้เรื่องมดกับตั๊กแตน เราก็ใส่หัวข้อว่าชื่อเรื่องมดกับตั๊กแตน ทีนี้การสรุปเรื่องก็คือเธอเล่าเรื่องย่อๆมาเหมือนที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้
แบบไม่ต้องใส่คำพูดไม่ต้องใส่คำพูด
ว่า ใช่ไม่ต้องใส่คำพูดลงไปสรุปเป็น ความคิดของเราเป็นคำพูดของเราใส่ลงไปสั้นๆ แต่ว่าตั้งแต่ต้นจนจบ เอาหัวข้อต่อไปข้อคิดที่ได้จากเรื่องในนี้มันมีอยู่แล้ว เธอก็สามารถเอาได้ แล้วครูให้เธอเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อ หมายถึงว่าให้เธอเขียนข้อคิดที่เป็นความคิดของตัวเองลงไปจากในนิทานเรื่องนี้มันมีอยู่แล้วเขาเขียนให้แล้วใช่ไหมคะ ในนี้มีไหม มีอยู่แล้วมันเป็นคติสอนใจแต่ให้เราคิด หนึ่งข้อใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งข้อ แล้วอีกหัวข้อหนึ่งเขาเขียนว่าการนำข้อคิดไปปรับใช้ในชีวิตจริง เราจะนำข้อคิดส่วนนี้ไปใช้ยังไงเหมือนที่ครูอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ว่า ถ้าเกิดเราจะเลียนแบบใครเราก็ต้องเป็นไงก่อนคะ
ดูความสามารถตัวเอง
เออเราดูตัวเราเองก่อนว่าสามารถทำได้ไหม ดูสถานการณ์ แต่ถ้าสิ่งที่เราเลียนแบบได้ เราก็สามารถเลียนแบบได้ในสิ่งที่ดีแล้วเราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้อันนี้คือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
หัวคำพูด
เราก็ใส่คำพูดของเราเลยว่าเราไปใช้ยังไง
ผมครูเอาคำพูดตามครูได้เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ
เอาได้ได้ เอาตอนนี้ลงมือทำเลยค่ะ
ไม่ใช่ตามครู